ชาวเน็ตเดาจนชื่อหลุด เหตุเจ๊มอยร้อยแปดชี้เป้า มีคู่รักดาราเลิกกันอีกสองคู่ สืบเนื่องจากกระแสข่าวการปิดฉากรักของพระเอก พีช พชร จิราธิวัฒน์ และแฟนสาวนางแบบมินนี่ ภัททิยา ที่หนุ่มพีชออกมายอมรับว่าเลิกรากันมาได้สักพักแล้ว ความรักไม่สมหวังนั้นเป็นเรื่องปกติ ที่ผ่านมามีหวานบ้าง มีเศร้าบ้าง มีเฮิร์ตบ้าง แต่ไม่ได้บอกใคร ในขณะที่เจ๊มอยร้อยแปดได้รายงานเรื่องนี้ทางหน้าเพจ พร้อมทิ้งท้ายเรื่องชวนเผือกเอาไว้ว่า คู่รักเลิกเงียบที่กูพูดถึงอีกหนึ่งคู่เฮิร์ตไหม มันก็มีต้องมีบ้างแหละครับ ปลอยังมีอีกนะ เหลืออีกสองคู่ที่คนสงสัยคู่รักนักร้อง และคู่นางเอกวัยวาวุ่นด้วยรัก แฮชแท็กอีพิมเมียพีช พชร เล่นเอาแฟนๆลูกเพจแห่มาทายกันใหญ่ ว่าคู่ที่เจ๊มอยหมายถึงคือคู่ไหนกันแน่ โดยที่ชาวเน็ตทายมานั้นก็มีทั้ง ฟ ทับทท ด ทับพต ก ทับว ปป ทับแฟน แต่จะเป็นคู่ไหนงานนี้คงต้องรอติดตามความชัดเจนกันอีกทีจ้า